สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทางสภาศิลปวัฒนธรรมจิตตานุภาพได้จัดงานอะไรน้องเต้
ครับ
ซูเปอร์แบรนด์ใช่ไหม
ซูเปอร์แบรนด์ใช่ครับ
จัดขึ้นในวันที่
19 ตุลาคมครับ
นี้ที่สวนลุมที่
แกรนด์
ไม่
เราเคยจัดกันทุกครั้งนะจ๊ะ
บาซ่าใช่ครับขึ้นรถไฟฟ้าตรงสถานีลาดพร้าวครับ
ในงานนี้จะมีการประกาศผลรางวัลนะจ๊ะแบรนด์ที่ขายดีและก็มีคุณภาพนะเจ้าของแบรนด์ที่มี
ใช่
คุณภาพและมีชื่อเสียงนะจ๊ะสนใจติดต่อที่ไหนนะ ที่ทางสภา
สภาศิลปวัฒนธรรม
ครับ
ศิลปะโดย inbox เข้ามาก็ได้นะจ๊ะแล้วก็ส่งตราสินค้าโลโก้มาทางเรา
ใช่ครับ
แล้วก็วันนี้สบายพุงได้รับคัดเลือกแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
เนี่ยจะพิจารณา จากสบายพุงเนี่ยเป็นสินค้าที่ขายดีแล้วก็รู้สึกดีใจเพราะว่าทางสภาเนี่ยก็เล็งเห็นถึงคุณค่าเนาะของผู้ผลิตแบรนด์แล้วก็เจ้าของแบรนด์ที่ตั้งใจทำงานที่มีคุณภาพและออกสู่ตลาด
ครับ
นะจ๊ะเพราะฉะนั้นขอเชิญชวนด้วยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นครีมอาหารเสริมได้หมดใช่ไหมน้องเต้
โอเค
ใช่ครับได้ทุกผลิตภัณฑ์ครับ
โอเคครับ